สวัสดีค่ะ ตอนนี้มีคนเข้าร่วมกิจกรรมแค่คนเดียว เราก็เลยจะมาจับฉลากของรางวัลแทนนะคะ นี่เราทำใบรางวัลไว้แล้ว 4 อันค่ะ เป็นเลขของรางวัลแต่ละชิ้นนะคะ เราก็จะมาทวนรางวัลที่ 1 กันอีก มาทวนอันดับรางวัลอีกครั้งหนึ่งค่ะ รางวัลที่ 1 ค่ะ รางวัลที่ 2 ค่ะ รางวัลที่ 3 ค่ะ รางวัลที่ 4 ค่ะ โอเคค่ะ ก็มาจับกันเลย มาทายที่คุณเอิร์ธแชนแนลจะได้อะไร ก็คุณเอิร์ธแชนแนลคนเดียวนะคะ รอได้ก่อน เดี๋ยวค่อยจับนะ โอเคค่ะ ดูกันนะคะ อ่ะ ได้อันนี้นะ โอเค มาดูกันเลยเบอร์อะไร อ๋อ เนาะ โอเคค่ะ คุณเอิญแชนแนลได้รางวัลที่ 1 นะคะ ก็ดีใจด้วยได้รางวัลที่ 1 เลย โอเค ได้รางวัลที่ 1 นะคะ โอเคค่ะ คุกกี้รันนะ โอเคค่ะ 3 รางวัล ที่เหลือ 3 รางวัล เดี๋ยวจัดที่หลังนะคะ นี่ค่ะ รางวัลที่ 1 ของคุณเอิญแชนแนลค่ะ เย้ คุณเอิญแชนแนลได้รางวัลอันนี้นะคะ ก็ถือว่าดีใจด้วยค่ะ รางวัลที่ 1 นะคะ บ๊ายบาย